เพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่578วันศุกร์ที่10พฤศจิกายน2566เมื่อคืนนี้วันพุธที่8ลาวพัฒนาบนมันก็ออก939เลขล่างก็ออก79เป็นยังไงน้อพี่น้องเฮา โชคหมานกับปู่578เฮาบ่น้อ พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ของปู่578นี่คือเข่าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเข่าตรงๆปู่578 FC เห็น FC ก็เลียนผ่านผู้เลียนผ่านกับบ่โชคบ่หมานบ่ได้น้ำปูเนาะพี่น้อง ปูก็ให้วิ่งบนล่าง6กับ7ก็เข้า7ส่วนจับคู่กับทะลัก6ก็มี6 8 6 9ทะลัก7กับ7 8 7 9เข้าตรงๆพี่น้องเข้าล่างตรงๆ ตัวกันตัวร่องเลขเบิ้ลกับพวกเขา ข้าว79ตรงๆ79นี่เราก็มาตามกัน วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์ที่10 2 5 6 6 6ลาวพัฒนา ปู่578 บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งลูด 3 4 3กับ4บนล่างวิ่งลูด3กับ4ซื้อคงโน่ บนล่างวิ่งลูด3กับ4ส่วนจับคู่ โอ้งวดนี้ปูคือจัดเต็มจัดหนักจะนอบัน ให้6คู่6คู่ก็ยังมีตกกันอีกเป็น9คู่อีก41 42 43เอา3กับ4มาเหมือนกัน31 1ได้พี่น้องมาเป็นเลข7เลข1 32 33เอา33มาตรงกันเขาแอดแต่นอกบ้านเนาะ แอดก็ให้33มา33จะบ่เนาะของแอดก็33 เลขเบิ้ล 66 00 22 เลขเบิ้ลของปู578 เลขเบิ้ล ของปู578จิบ่มีตัวเน้นได้อพี่น้องทุกงวดปูจิบ่เน้นให้ รวมทั้งเลขเบิ้ลที่เป็นเก้าคู่เก้าหาง บนล่างวิ่งรูด3กับ4 41 42 43 31 32แล้วก็33เลขเบิ้ลก็66 00 22อันนี้คือเลขเบิ้ล เอา กราบขอบพระคุณปู578ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามาต่องวดรถพี่น้องเลขออกเมื่อคืนนี่ยังมื้อเช้ามากก็ให้เลย พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับได้อมักกะจัดคัดกระพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆสู่ผู้สู่คน
เขาเนี่ย โทรมาแล้วก็ปิดเครื่อง อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ไอ้แก พี่สาว ฉันจะตามไปตาม